นายเฉลิมเกียรติคงวิเชียรวัฒน์รองอธิบดีกรมชลประทานพร้อมคณะได้ลงพื้นที่ติดตามความคืบหน้าการศึกษาความเหมาะสมการจัดทำแผนการปรับปรุงโครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาท่อทองแดงและการบริหารจัดการทรัพยากรน้ำอย่างเป็นระบบที่จังหวัดกำแพงเพชร โดยรองอธิบดีกรมชลประทานกล่าวว่ากรมชลประทานจะดำเนินการปรับปรุงคลองชลประทานท่อทองแดงจังหวัดกำแพงเพชรซึ่งเป็นโครงการพระราชดำริของในหลวงรัชกาลที่เก้าที่สร้างมาเป็นเวลากว่า สามสิบห้า ปี ครอบคลุมในพื้นที่สองจังหวัดก็คือจังหวัดสุโขทัยและจังหวัดกำแพงเพชร ซึ่งสามารถกักเก็บน้ำเพื่อการเกษตรได้กว่า สามร้อย ล้านลูกบาศก์เมตร ครอบคลุมพื้นที่การเกษตรจำนวน ห้าแสนห้าหมื่น ไร่ เกษตรกรได้รับประโยชน์ แปดหมื่นแปดพัน หลังคาเรือน มีคลองระบายน้ำรวมระยะทางกว่า ห้าร้อยหก กิโลเมตร โดยคาดว่าจะใช้งบประมาณจำนวน สี่พันเจ็ดร้อย ล้านบาท ซึ่งหลังจากที่ทำการศึกษาแล้วเสร็จก็จะทำให้กรมชลประทานมีแนวทางในการปรับปรุงโครงการส่งน้ำท่อทองแดงเป็นไปตามหลักวิชาการสอดคล้องกับความต้องการของเกษตรกรผู้ใช้น้ำและยังสามารถบรรเทาการขาดแคลนน้ำในพื้นที่ได้อย่างยั่งยืน หลังจากนั้นก็ได้นำคณะสื่อมวลชนลงพื้นที่ไปดูสภาพของประตูน้ำและจุดสำคัญต่างๆในการที่จะดำเนินการปรับปรุงในเขตของอำเภอเมืองกำแพงเพชร
ประมาณปี สองพันห้าร้อยหกสิบ หกสิบเอ็ด นะครับท่านองค์พลากรนะครับท่านองคมนตรีนะครับซึ่ง ได้ออกมาติดตามงานตามที่ในหลวงรัชกาลที่สิบให้สืบสานรักษาต่อยอด ทางท่านองคมนตรีพลากรก็เลย บอกว่า โครงการที่ใช้ประโยชน์ของในหลวงรัชกาลที่เก้าและพระองค์ท่านรัชกาลที่สิบมี มีพระดำริว่าควรจะต้องดูแลให้ต่อเนื่องนะครับก็เลยมาดำเนินการมาศึกษานะครับกรมชลประทานนี่ต้องเข้ามาศึกษาว่าจะแก้ปัญหาที่ว่าหนึ่งพื้นที่นะฮะ จากเดิมหนึ่งแสนไร่เป็นห้าแสนห้าหมื่นไร่เนี่ย ทำยังไง พี่น้องนะครับเกษตรกรซึ่งมีพื้นที่การทำนานะครับเป็นส่วนใหญ่นี้นะฮะ จะได้ใช้น้ำได้อย่างทั่วถึงตลอดทุกแปลงนะครับของทั้งพี่น้องชาวกำแพงเพชร และก็ส่วนหนึ่งก็เป็นชาวสุโขทัยที่อำเภอคีรีมาศนี่นะครับ ก็เลยมาดำเนินการวางโครงการ ปรับปรุงตั้งแต่แรกเลยนะครับก็คือว่าในเรื่องของ อาคารต่างๆนะครับ เดิมเนี่ยระบบของเราเนี่ยก็จะเป็นลักษณะของเราจะเห็นตัวแม่น้ำปิงนี่นะฮะเราจะมีอาคารก็คือมีมีฝายที่ทำไว้ตั้งแต่ปีสองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ดบ้างปีสองพันห้าร้อยสามสิบหกบ้างนะครับ เราจะอัดน้ำนะครับเข้าสู่ระบบนะครับจะมีคลองตั้งดาดคอนกรีตแล้วก็เป็นคลองดินแล้วก็มีประตูน้ำมีท่อส่งน้ำเข้านาต่างๆนี้นะครับ เรามีคลองทั้งหมดเนี่ยประมาณห้าร้อยกิโลเมตร ซึ่งจะเห็นว่าพื้นที่ค่อนข้างใหญ่มาก แล้วเรามีอาคารชลประทานอีกหลายพันแห่ง